เฮ้ยลุงไปฆ่ามันเหรอโคตรเอา
มันมันตกใจมันเลยไม่กด อะไรนะ กดสับอ่ะ ถ้ามันดังผมตายไปแล้วเมื่อกี้อะ
ไปล่างนะ
ผมละลายบ้านก่อน น่าจะทันอยู่
Might want to look into your bottom tower.
ผมตัวละลายบ้านอยู่อะ
Your top tower is down.
เอากดอะไรไม่ได้
I'm being told I'm supposed to say ownage right now. I don't like it.
เดี๋ยวโดนแอคไปดูครับ
ไปแล้วมันไปแล้ว
อ้าว
มันไปแล้ว
I don't know how to break this to you. The courier just uh, went to live on a farm up north.
เฮ้ยไอ้ไอ้เหี้ยมันกูขอ อันนั้น มันต้องการหวานนะลุง โอเค แล้วอ่ะ โหมันไปลึกด้วย
อ้าวหายไปได้หมด
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น เดี๋ยวละ
Whoa, yes, that is a double kill. Kill spree.
นี่ นี่เออเฮ้ยเดี๋ยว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 
I don't believe it.
เนี่ย ให้โอได้มีโอกาสเล่นบ้าง
Whoa, that is a double kill.
เฮ้ยมันซื้อเกิดอ่ะ เฮ้ย ลุงอยู่นี่นะ เรื่อง
Whoa, yes,
โอ้โหไม่น่าเข้าไปเลย
What's that, Greg?
เดี๋ยวนะ
Perhaps we have to count killing spree to get those middle towers down.
ตัดเตย
มันไปนู่นเข้าไปเมื่อ กี้
Standing looks good. You smashed it. Sunrise, sunset. Circle of
หมดแล้วมาน้ำหมดแล้ว
On.
อื คุณคุณดูดูมือคุณทำไมเป็นสีนี้
You smashed that middle barracks to pieces.
ข้างบนข้างบนไม่กินก็ได้ข้างบนจะได้รู้ว่าอยู่ที่ไหน
That was a masterclass in middle barracks smashing.
นี่มันจะปวดแดงอยู่ข้าง บน
ตัวละลายบ้าน
Good stuff. Their middle tower's a sad pile of garbage.
มาแล้วต้นไม้มาแล้ว
Still, we should be respectful. Middle tower's down. A moment of silence, please. Wait till they see what you have in store for an honor.
ใครทำอะไรกูไม่สนกูละลายบ้าน
ไม่รู้ ตีบ้านเดียว
โมโหแล้ว
ตีนะมา ดับเบิลยู พี เฉย
ดับเบิลยู เอล เค ไง